เฮลโล สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนสาวลาวสาวเมืองโพนโฮงอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้สาววอนเนาะก็จะมา reaction เนาะเกี่ยวกับถนนหนทางอีกแล้วทุกคนเนาะเนื่องจากว่าสาววอนก็เป็นคนที่คลั่งไคล้เนาะเอ่อของถนนเมืองไทยเนาะแล้วก็เราก็ไปสรรหาเนาะคลิปที่ว่ามันมีแบบให้เห็นถนนแบบที่สวยมาก แล้ววอนก็แบบว่าเอามา reaction เพื่ออยากให้ทุกคนได้เห็นเอ่อการพัฒนาสร้างถนนหนทางในประเทศไทย แล้วเราเห็นเราก็เอามาปรับใช้เนาะเป็นบทเรียนเป็นแบบเป็นแบบอย่างเนาะทุกคนอ่าเราก็ต้องชื่นชมเนาะที่เพิ่นเฮ็ดได้ออกมาแบบนี้ และนี่คือประเทศไทยทุกคนอ่าสาววอนก็ขออนุญาตเนาะเจ้าของช่องเนาะเจ้าของคลิปเนาะที่ว่าสาววอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้นำเด้อเดี๋ยวสาววอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะอ่าเพื่อว่าทุกคนอยากเข้าไปเบิ่งคลิปเต็มๆของเพิ่นได้หรือว่าอ่ากดติดตามช่องของเพิ่นได้เนาะเราไปเบิ่งคลิปพร้อมๆกันเลยโอ้ว้าว สวยมาก โอ้โฮโอ้สวยมากทุกคน
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้ตีก็พาทุกคนเลาะอีกตามเคยนะคะ ทุกคนตากแดดอีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็พากันกับแฟนนะคะ ขับรถมอเตอร์ไซค์มาที่โคราชนะคะ เพื่อจะมาถ่ายภาพวิดีโอสวยๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ ข้างล่างเป็นถนนมิตรภาพนะคะ มุ่งหน้าสู่สระบุรีนะคะ แก่งคอย แล้วก็อ่าเข้าอะไรวังน้อย ผ่านวังน้อย ไปจนถึงกรุงเทพแล้วนะคะ ทุกคนกรุงเทพมหานคร
โอ้โฮ
ถนนเส้นนี้เป็นถนนสายหลักเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพนะคะ
สำหรับสาววอนเนาะเป็นอิหยังที่แบบ
ข้างบนนะคะ ข้างบนก็คือเรียกว่า
มัก มักถนนเมืองไทยที่แบบ
ทางด่วนก็แล้วกันเนาะหรือว่ามอเตอร์เวย์เอ็น
เพิ่นมีแบบไอเดีย
หกโคราชบางปะอินนะคะ
แบบเฮ็ดเป็นสองชั้นสามชั้นแบบนี้นะทุกคน
ถ้าใครได้ขึ้นข้างบนแล้วถ้าตีเอารถใหญ่มานะคะ ถ้าตีเอารถใหญ่มาตีก็ว่าจะขึ้นไปรีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ
ถ้าไอเดียบ่เจ๋งเฮ็ดบ่ได้เดะเนาะ
แต่ว่าตีนั่งมอเตอร์ไซค์มากับแฟนนะคะเวฟร้อยสิบนะคะ
บ่มีความสามารถก็เฮ็ดบ่ได้ บ่มีเงินก็เฮ็ดบ่ได้เด้อทุกคน
แฟนเป็นคนขับตีเป็นคนถ่ายภาพ
นี่คือประเทศไทย
ก็เลยว่าขึ้นไม่ได้นะคะ
โอ้โฮ
ถึงจะขึ้นไม่ได้แต่บรรยากาศข้างล่างก็สวย้และงามไม่แพ้กันเลยนะคะ
ว้าว วู
ดูแต่เสา
สุดยอด
เขาเรียกว่า อะไรตัวเสาก็แล้วกันเนาะ
แม่น
ดูแต่เสาแต่ละต้นนะคะเรียงรายกันงามนะคะงามมากๆเลยนะคะทุกคนดูนะคะทั้งใหญ่โตและอลังการมากๆขึ้นไปข้างบนวิวทั้งสวยทั้งงามนะคะบอกได้เลยใครขึ้นไปแล้ว
ดูแค่เสา ดูแค่เสา อืม เบิ่งแหมงามแท้ อืม งามอีหลี
ประทับใจมากๆเสียดายนะคะไม่มีจุดเอ่อเขาเรียกว่าไม่มีจุดให้แวะถ่ายรูปเซลฟี่นะคะถ้ามีจุดพักรถถ่ายรูปเซลฟี่นะคะอุ้ยบอกได้เลยว่าบรรยากาศนี้สุดยอดนะคะวิวหลักล้านเลยล่ะค่ะทุกคน
อื ม สุดยอดขนาดเรา
บรรยากาศนี่ดีวิวนี่สวยสามารถมองเห็นเขาเรียกว่าเขื่อนลำตะคองตอนล่างนะคะเขื่อนลำตะคองตอนล่าง
เบิ่งอยู่ด้านลุ่มก็ยัง สวยโอ้โฮเบิ่งแหม เสาแบบเรียง รายไปเลยแบบยาว
วิวบอกได้เลยวิวนี่สวย มากๆเห็นทั้งภูเขาเห็นทั้ง
โอ้โฮขนาดแค่
บรรยากาศองค์รวมเลยล่ะค่ะทุกคน
ต้นเสาหั้นน่ะยังใหญ่และแบบ
และตีวิ่งข้างล่างก็ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ
บึกบึนเนาะ
ข้างล่างก็สวยเหมือนกันนะคะมีหลังคาด้วยนะคะมีหลังคาเขาเรียกว่าอะไร
แข็งแรง ทนทาน ทำจริง
หลังคาอยู่ข้างบนคือวิ่งอ่าวิ่งรถนะคะวิ่งรถตามถนน
โอ้ ว้าวโอ้โฮ
มิตรภาพนี้ไปก็จะชมบรรยากาศ
อืม
ข้างล่างของถนนมอเตอร์เวย์ซึ่งมีแบบโครงสร้างพื้นฐานที่แน่นหนาและแข็งแกร่งมากๆเสาแต่ละเสานี้มีแต่เสาใหญ่ๆนะคะทีนี้ก็ตั้งเร
อืม แม่น ๆ โอ้โฮ
ี ยงกันเป็นแถวไปสวยจนสุดสายตานะคะสวยมากๆเลยนะคะทุกคนดูแต่เสาก็แล้วกันเนาะเสาหนึ่งนี่ไม่ใช่ถูกๆนะตีว่านะแต่ว่าก็การออกแบบการก่อสร้างนะคะซึ่งเพื่อนเองก็สามารถออกแบบมาได้ยังไงคิดได้ยังไงอะอ่าตามความคิดของตีเนาะก็คือเพิ่นคิดได้ยังไงเนาะเพิ่นสามารถสร้างถนนซ้อนนะคะซ้อนถนนหรือว่าสร้างถนนบนท้องถนนซึ่งทำให้มีความ
อืม ๆ ๆ ความจริงเนาะ อืม แม่น ๆ แบบ สร้างแบบซ้อนกัน
ประหลาดใจอะค่ะทุกคนคือตีประหลาดใจเนาะคือความคิดในเมื่อก่อนจากที่ได้รู้ความจริงแล้วโอ้เพิ่นเก่งมากๆนะคะแบบเพิ่นสามารถออกแบบหรือว่าไอเดียออกมาหรือว่าวิศกรวิวิศวกรก็แล้วกันเนาะวิศวกรหรือว่า
ๆแบบนี้นะโอ้โฮ เก่งมาก สุดยอด <chuckles> อืม
บุคลากรอยู่ที่เมืองไทยเพิ่นเป็นเพิ่นมีบุคลากรที่เพิ่นเรียกว่าอ่ามีคุณภาพอะค่ะเนาะมีคุณภาพนะคะซึ่งสามารถออกแบบแล้วก็สร้างถนนด้วยตัวเองนะคะ
โอ้โฮ
ที่สำคัญไม่ได้เป็นหนี้ใครนะคะฟังไว้นะคะหนุ่มลาวนะฝากคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฟังไว้นะคะหนุ่มลาวนะคะนี่คือถนนต่างจังหวัดอยู่ที่โคราชนะคะอยู่ที่โคราช
อืม อืม ใช่ อืม
อำเภอสีคิ้วนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะคะเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยนะคะตีพูดนี้คือถนนประเทศไทยนะคะ เป็นถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก หรือว่าเรียกว่าทางด่วน เดี๋ยวนี้เพิ่นเปิดใช้ฟรีนะคะ ฟรี ไม่ทัน
อืม
ได้เก็บตังค์ไม่ได้เสียตังค์เลยนะ หนุ่มลาวฟังไว้นะ มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก หรือว่าทางด่วนที่มีวิวสวยถนนหนทางที่สะดวกสบาย ขึ้นชื่อว่าทางด่วนต้องเสียเงินเนาะ แต่นี่เพิ่นเปิดให้ใช้บริการฟรี หนึ่งปีนะ หนึ่งปีนะคะ
โอ
หนุ่มลาว
้
และที่สำคัญเคยเห็นไหมเนาะ เคยเห็นไหมถนนสองชั้นนะ
สุดยอด
ถนนสองชั้นหรือว่าเรียกว่าบ้านเราก็เรียกว่าถนนลอยฟ้าก็เรียกกันเนาะ
อืม
นี่ยังไม่ทันเป็นจุดไฮไลท์นะ ถ้าเห็นจุดไฮไลท์บอกได้เลยว่าจะตาค้างกว่านี้อีก สวยธรรมชาติดีวิวงามนะคะ
จริง สวย
เป็นวิวภูเขาถนนนี่เจิดนะคะ เขาเรียกว่าถนนยังไง เจิดนี่ภาษาลาวนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ต้องขออภัยคำพูดบางคำศัพท์ตีอาจจะพูดศัพท์ไทยไม่ถูกต้อง แต่ตีก็ใช้ภาษาลาวเข้ามาผสมนะคะ คำศัพท์ไหนที่พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ถามตีได้นะคะ อะไรที่ตีแปลออกทาง Google ได้ อ่า ที่สามารถตอบได้ตีก็จะตอบนะคะ ทุกคนต้องขออภัยนะคะ คอมเมนต์ตีอาจจะไม่ได้ตอบหมดทุกคอมเมนต์นะคะ เพราะว่ากว่าตีจะตอบได้แต่ละคอมเมนต์เนาะ ตีต้องใช้ Google ในการช่วยนะคะ ช่วยในการแปลภาษาด้วยนะคะ และบางคำศัพท์ตีก็อ่านออก บางคำศัพท์ตีก็อ่านไม่ออกนะคะ ตีต้องใช้ Google ในการแปลภาษาด้วย การตอบคอมเมนต์ของตีอาจจะช้าหน่อย ต้องขออภัยนะคะ นั่นแหละค่ะ ยังไม่จบนะคะ อยากฝากคลิปนี้นะคะ เน้นเลยนะคะฝากคลิปนี้ให้หนุ่มลาวได้เห็น
วิวสวยมากเป็นธรรมชาติเนาะ
จะได้
โอ้โฮ
ไม่ต้องมโนจะได้ จะได้ตื่นสักทีอะค่ะทุกคนเนาะ วันนี้นะคะ ตีพาทุกคนทั้งทุกคนทั้งหนุ่มลาวเนาะ มาชมบรรยากาศบนถนนจุดนี้ เป็นถนนต่างจังหวัดแต่มีวิวที่สวยและความเจริญมากๆ โดยเฉพาะถนนมอเตอร์เวย์จุดนี้นะ เพิ่น เพิ่นเรียกว่าทางด่วนจุดนี้ คือเพิ่นให้วิ่งฟรีนะคะ ถ้าเป็นบ้านตีนะไม่มีฟรีนะคะ ต้องเสียเงินนะคะ ต้องเสียเงินอย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็นบ้านตีเนาะ แต่ว่าถนนเป็นอย่างไร พี่ๆเพื่อนๆสามารถไปค้นดูเอานะคะ ตีไม่อยากพูดนะคะ ถ้าพูดเยอะเดี๋ยวทัวร์จะมาลงนะคะ แต่ทุกวันนี้พูดเกี่ยวกับแต่ถนนไทย เขาก็ยังบอกแล้วนะคะ ว่าเป็นคนขายชาตินะคะ ถ้าขายได้คงดีนะคะ ทุกคนที่ได้มีตังค์ใช้สักทีนะคะ
ขายยังไงเนาะ
นั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะดูนะคะ
อืม
โครงสร้างการก่อสร้างดูถนนหนทาง
รู้ ๆ กันอยู่เนาะ
ไฟส่องสว่างตามลายทาง เนี่ยค่ะจุดไฮไลท์ที่ตีอยากให้
โอ้โฮมุมนี้สุดยอดมา
หนุ่มลาวได้เห็นและทุกๆคนได้เห็นเนี่ยค่ะ
กสวยมาก
ถนนจะโค้งขึ้นไปเลยนะคะ
โอ้โฮ แบบ
สวยมากนะคะ
โอ
ถนนจุดนี้ตีบอ้กได้เลยว่า
สวยมาก
สวยมากๆนะคะ
ทุกคนแบบสวยอลังการมาก
นะคะงดงามมากๆที่สำคัญรถวิ่งเยอะๆอ่ะ
นี่คือ
ไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียว
บ่ได้อวยเนาะความจริงเนาะทุกคนเบิ่งเนาะทุกคนเบิ่ง
เสียแต่ค่าเติมน้ำมันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นเปิดใช้บริการห้องน้ำฟรีนะคะ
โอ้โฮ
ห้องน้ำตามเลาะเขาเรียกว่าริมถนนน่ะ
โอ
เนาะขึ้นไปถ้ นนนะคะรถเยอะมากนะคะรถเยอะมากๆสวยมากๆถนนจุดนี้บอกจุดนี้แหละเป็นจุดไฮไลท์ที่ตีอยากมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านบอกได้เลยว่า
อืม โอ้โฮมุมนี้สวยมาก แบบ เอ่อ
จุดนี้ทั้งงามทั้งสวย
ด้าน มุมด้านนี้ก็ลงไปแบบนี้เนาะทุกคน
เป็นทั้งได้บรรยากาศมากๆวิวนี่บอกได้เลยวิว
เอ่อทางนั้นก็มาแบบเนี้ย โอ้โฮสวยมาก
ถ้าจะบอกว่าโคตรสวยเลยก็ว่าได้นะคะเป็นถนนลอยฟ้าที่เห็นแล้วทั้งแบบทั้งภูเขาเนาะข้างหลังจะเป็นภูเขานะคะ
อืม
ถนนเจิดขึ้นสมเป็นถนนลอยฟ้าจริงๆนะคะดูรถโอ้รถแต่ละคันวิวบอกได้เลยวิวหลักล้านจริงๆนะคะขึ้นไปข้างบน
แบบโดยรวมคือสวย วิวธรรมชาติเนาะ ต้นไม้ภูเขา รถแบบถนนอิหยังแบบโดยรวมคือแบบงามหลาย
ยิ่งสวยกว่านี้นะคะยิ่งสวยมากๆนะคะ
อู้เจริญหูเจริญตาแรง
เสียดายตีเอามอเตอร์ไซค์มา
นี่คือประเทศไทยทุกคน
ถ้าตีเอารถใหญ่มาก็จะขึ้นได้
ถนนหนทาง ในประเทศไทยที่
มอเตอร์เวย์ตรงนี้นะคะ
คนไทยสร้างเอง
ห้ามมอเตอร์ไซค์ขึ้น
บ่ต้องเป็นหนี้ไผเนาะทุกคน
ห้ามรถหนักขึ้นนะคะไม่เหมือนทางด่วน
อู้
ทั่วไปที่ทางไปกรุงเทพเนาะแถวนั้นที่เห็นอ่ารถพ่วงรถอะไรรถหกล้ออะไรขึ้นได้เนาะแต่ที่นี่ขึ้นได้แต่มอเตอร์ไซค์รถหกล้อรถสิบล้อรถสามล้อขึ้นไม่ได้นะคะมอเตอร์เวย์แถวโคราชเนี่ยค่ะโคราชบางปะอินนี้นะคะขึ้นไม่ได้นะคะบรรยากาศบอกได้เลยว่าสวยสุดๆนะคะหนุ่มลาวเห็นแล้ว
ประเทศไทยรวยมาก อืม อืม สวยมาก
คิดใหม่ทำใหม่เราสามารถศึกษาหาข้อมูลเราสามารถเรียนรู้อ่า
ถูก
เรื่องราวต่างๆโดยผ่านสื่อโซเชียล
อินเทอร์เน็ตก็มีใช้เนาะ
เนาะ เดี๋ยวนี้เน็ตไอโฟนโทรศัพท์มือถือนะคะ
ทั่วประเทศลาวถือว่า เกือบว่าทั่วประเทศลาวเนาะ
อ่าอยู่ลาวก็กระจายกันไปทั่วแล้วนะคะ
ใช้อินเทอร์เน็ตได้เนาะทุกคน ทุกคนมีมือถือสามารถ
ใครอยากรู้อะไรใครอยาก
เบิ่งได้ในโลกโซเชียลในอินเทอร์เน็ต YouTube Google เซิร์ชเบิ่งเนาะ
รู้อะไรอะค่ะทุกคนก็คือแค่พิมพ์ไปนะคะ ถ้าพิมพ์ไปคอมเมนต์
อืม
เข้าไปใน Google หรือว่า YouTube ตามเพจนะคะก็สามารถเห็นได้นะคะก็สามารถเห็นได้นอกเสียจากคนนั้นไม่ยอมรับรู้ความเป็นจริงไม่ยอม
แล้วก็จะรู้เนาะจะบ่ได้หมกมุ่นอยู่แต่ ใน เนาะทุกคน <chuckles>
เปิดหูเปิดตานะคะไม่ยอมเปิดใจ
คือสาวอนนี่แหละ บ่ได้ไปเห็นสาวอนก็เบิ่งใน YouTube เอา
อ่ามีแต่หลับหูหลับตาอยู่อย่างเดียวก็คงไม่เห็นอะไรก็คือจะเห็นแต่ในขอบเขตที่ตัวเองอยากรับรู้อย่างเดียวนะคะ
เนาะ สักวันหนึ่งเนาะสักมื้อหนึ่งก็ต้องได้ไปเห็นไปเบิ่งด้วยตาตัวเอง
นั่นค่ะเราหัดเปิด หูเปิดตาเปิดใจก็ถ้าพูดไปก็อย่างว่าเนาะเหมือนเป่าปี่ใส่หูคอนะคะนะคะ
<chuckles>
พูดหูซ้ายทะลุหูขวาถ้าคนมันไม่ยอมรับรู้เราจะไปพูดยังไงอธิบายยังไงก็คงจะ
อืม
เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เนาะนั่นแหละค่ะทุกคน
อืม
โอเคนะคะคลิปนี้ถ้าหากตีพูด
ต้องยอมรับ ต้องรับความจริง เราต้องแบบ
อะไรที่ผิดพลาดไปตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ
เบิ่งเอามาเป็นบทเรียนเบิ่งแล้วเอาแบบอย่าง ทุกคนเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเรา
ก็มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามรับชมตีมาโดยตลอดจากกันไปด้วยบรรยากาศบนท้องถนนมิตรภาพและมอเตอร์เวย์โคราชบางปะอินนะคะ
เอามาพัฒนาประเทศของเราเอง อ่า คลิปก็ได้จบแล้วเนาะทุกคนเป็นแนวใดได้เห็นแล้วก็แบบคือสาววอนโอ้โหอีกแล้วเนาะถ้าเป็นถนนหนทางเรื่องความสวยความงามของเมืองไทยเนาะก็คือแบบโอ้โหทั้งคลิปทุกคนสาววอนคลั่งไคล้หลงใหลเมืองไทยอีหลีเพราะว่าคือก็คือเราได้เห็นตามคลิปนั่นแหละเนาะทุกคนมันสวยมันงามมันแบบอลังการมากอ่ะอันนี้เราก็ต้องได้ชื่นชมเนาะเราเห็นแล้วเราก็โอ้โหเนาะเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดทำได้ยังไงเนาะคือแบบเก่งมากไอเดียเจ๋งมากคือแบบถนนเมืองไทยคือแบบหลายชั้นเนาะทุกคนอ่ะซ้อนๆซ้อนๆกันไปแบบนี้อู้แบบเฮ็ดได้จั่งใดเนาะคือแบบว่าสุดยอดจริงๆเนาะเจ๋งอลังการงานสร้างทุกคนอ่ะสาววอนก็ขออนุญาตเนาะฝากช่องของสาววอนเด้อเนาะวอนไลน์เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาววอนแหน่เด้ออ่ะถ้าไผมีน้ำใจเนาะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เนาะอ่าถ้าไผอยากให้กำลังใจหรือว่า support สาววอนก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเนาะเจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย